ใช่ปืนปลอมปืนปลอมปืนปลอมไว้ขู่ลิงเนี่ย มันกลายเป็นความวุ่นวายแล้วมันก็สอดคล้องกับข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยที่ชาวบ้านที่ลพบุรีบอกว่าโอ้โหเนี่ยหน่วยงานภาครัฐบอกคนรังแกลิงก็เลยไม่ทำอะไรลิงสักอย่างเลยแต่ภาครัฐก็พยายามที่จะย้ายลิงออกจากพื้นที่อยู่ เนี่ยให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแทบทุกวันจริง คือมันมีเรื่อยๆจริงๆนะฮะสะท้อนมาให้เห็นกันอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันดีกว่านะฮะหัวใจสีชมพูกันหน่อยคือปกติแล้วเนี่ยไรเดอร์เขาก็จะมีการไปส่งของปกตินะฮะแต่ไปเจอบ้านหลังนี้ไปเจอกับคุณยาย
ไปไปไปลูกไป คานไปคานไป คานไปทางนู้น ทางนู้น
เฟิร์นเอาไปตั้งไว้นู่น
ที่อยู่ในบ้าน
เอา <laughs> เร็วมากเลยแม่เจ้ายังไม่ได้จับไม่ถูบ้านเลย เอามาลงคอกเอามาลงคอกซะโดยดี เอาไปลงคอกซะโดยด
เห็นไหมี
ไปไปปูปูถอยปู
แอบดู แอบดูกับคุณปู่ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
เอาไปลงคอกเลยคานเร็วขนาดเนี้ย
เห็นไหม เหรอเอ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 อ เออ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 
โอ้ได้จวกปาก
เออเออ
อะไรเลยเต็มปากเลยแป้ง
แป้งครับ
แป้ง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 คุกแป้งมันเหรอครับ
เอ้ยแป้งครับผมอุ้ยอันนี้ยาดมหลอดใหญ่อะดุดดุดดุดนุ่ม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  นุ่มนุ่มนุ่ม
จะประเทศไทยบรุอ่ะประเทศไทยยืนตรง
ดู ยืนตรง
เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
อะไรจะนิ่งขนาดนั้น
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ฮะ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โอ้แถวตรง
ตุ้ง
เป็นประชารัฐ
แถวตรง
ของไทยทุกส่วน อยู่ดำรง <laughs> ได้ยินแถวแถวตรง โอ้รักชาติมากเลย รักสมัคร
ยุ่งดาดไปย่ำใดนี่ ยุ่งดาดแก้มตัวนี้
ครับผม
ใช่ โย่
<laughs>